สาวเหนื่อยใจมีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้เครียดหนักจนนึกอยากจะหย่ากับสามีเลยค่ะ เรื่องราวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของยังไงดีล่ะปัญหาโลกแตกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเจอกันบ่อยมากในเมืองไทยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะมันจะมีสักกี่คนนะคะที่โชคดีเนาะอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้หญิงเนี่ยกลัวที่สุดหลังชีวิตการแต่งงานนั่นก็คือการที่เข้ากับแม่สามีไม่ได้ค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ใช่ไหมคะมันก็ยังมีให้เห็นเรื่อยๆค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าจากที่เราสังเกตนะคะละครหลังข่าวเนี่ยปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยถูกเอามาทำเป็นนิยายเยอะมากๆค่ะบางคนนี่นะคะก็เรียกได้ว่าเข้าข่ายในการสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงก็ว่าได้ค่ะถึงกับเรียกว่าถ้าใครที่มีแม่สามีรักเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดในโลกนะคะบางคนก็บอกนะคะว่ายิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะไหนจะครอบครัวเราครอบครัวแฟนเราถ้าปัญหานี้เนี่ยกับการที่ผู้หญิงจะต้องย้ายเข้าไปอยู่บ้านผู้ชายใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องที่เอ่อพ่อแม่เขาก็เลี้ยงดูมาอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนนอกใช่ไหมคะก็มันก็คงจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเพราะกับตัวเราแม่เราเองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่อันนี้แม่เขาเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะพูดยากค่ะคุณผู้ชมซึ่งปัญหานี้ค่ะทำให้หญิงสาวรายนี้นะคะจะบอกสามีก็ไม่ได้ละตัดสินใจขอคำแนะนำจากชาวเน็ตในเว็บไซต์พันทิปนั่นเองค่ะเออเขียนกระทู้ไว้เลย แล้วเธอเนี่ยก็มีการตั้งหัวข้อกระทู้พันทิปนะคะว่าอยู่กับแม่แฟนยังไงให้มีความสุขอืมก่อนที่เธอเนี่ย จะมีการเริ่มต้นเล่าค่ะว่าเธอเนี่ยอยู่ร่วมกับแม่สามีมาเป็นระยะเวลานานอยู่เหมือนกันนะคะสี่ปีแล้วค่ะปีแรกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้บ่นอะไรมากพอเข้าปีที่สองเนาะเธอก็ท้องแล้วก็แม่สามีเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะอะไรก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ถูกใจจนตอนนี้เธอบอกว่าลูกของเธอเนี่ยได้ขวบกว่าแล้วค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแม่แฟนก็บ่นอยู่เป็นประจำนะคะปกติไม่เคยเห็นจะว่าอะไรเลยนานๆไปกลายเป็นว่าเริ่มมีปัญหาค่ะอีกทั้งนะคะก็เธอก็บอกว่าแม่แฟนเนี่ยชอบที่จะพูดเสียดสีเธออยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นแค่ล้างจานชามเหมือนเอาเอาเอาไม่ใช่ล้างจานค่ะคุณผู้ชมแค่แช่จานชามดีกว่าอืมแช่จานชามไว้ก็ไม่ได้ละเออทีนี้ค่ะปกติเนี่ยเธอเองอะนะคะตัวเธอเองก็จะล้างแหละล้างทุกเช้าทุกเย็นคือกินเสร็จก็ล้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ถ้าวันไหนขี้เกียจจริงๆอ่ะก็ไม่เคยเกินหนึ่งวันค่ะแล้วก็แม่สามีก็บ่นนะคะแต่อยากให้แบบว่าทำไมกินแล้วไม่ล้างเลยล่ะเขาก็คงหงุดหงิดใจอะนะคะแล้วก็เธอบอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงลูกเองไง วิ่งทำทุกอย่างเองทุกอย่างเลยเรื่องตื่นสายก็เหมือนกันบ่นอยู่นั่นแหละ เธอเนี่ยบอกว่าตื่น หกเจ็ด โมงทุกวันนะคะทำกับข้าวให้ลูกก็เตรียมแล้วสามีก็เตรียมแล้วเตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วแหละรวมถึงแม่สามีก็ทำไว้ให้กินทุกมื้ออยู่แล้วด้วยก็บ่นว่าเธอเนี่ยตื่นสายบางทีเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็เหนื่อยนะคะทำงานด้วยเนาะบางคืนแทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องตื่นมาห่มผ้าให้ลูกทั้งคืนดูลูกทั้งคืนส่วนใหญ่เนี่ยเธอก็มักจะทำกับข้าวเสร็จแม้ว่าลูกจะยังไม่ตื่นด้วยซ้ำนะคะเธอเนี่ยก็มีการกลับเข้าห้องไปเนาะเพื่อที่จะรอลูกตื่นระหว่างที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละก็รอลูกตื่นก็เข้าไปอยู่ในห้องกับลูกเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วก็อยากเข้าไปพักผ่อนเนาะ แล้วก็เธอบอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยบ่นได้ทั้งวันค่ะคุณผู้ชมจนเธอเนี่ยคิดอยากจะหย่ากับสามีแล้วก็แยกกันอยู่แบบเออเอาเลยให้รู้เรื่องรู้แล้วรู้รอดไปเลยจะออกไปอยู่ข้างนอกเฉพาะครอบครัวแบบพ่อแม่ลูกนะคะก็สงสารแม่สามีอีกแหละเพราะว่าท่านเองก็มีลูกคนเดียวนะคะไม่มีใครดูแลเนาะแต่เราเองเนี่ยก็บอกว่าอยู่ด้วยแล้วอึดอัดซึ่งจากที่เธอได้มีการระบายแล้วนะคะก็ทำให้มีชาวเน็ตหลายคนค่ะคุณผู้ชมเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากนะคะบางคนเนี่ย เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเราเนี่ยเคยคิดจะอยู่กลับไปกลับไปอยู่ที่บ้านกับสามีนะเพราะว่าไม่อยากจะเสียค่าเช่าคอนโดแต่พอไปลองค้างดูเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็พบว่าการใช้ชีวิตของทางบ้านสามีหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ถูกจริตของเราเช่นในเรื่องของการแช่จานไว้ทั้งวันห้องน้ำสกปรกพ่อแฟนเสียงดังบ้างอะไรบ้างนะมันก็เลยรู้สึกว่าบางทีอยากไปพักผ่อนเนาะกลับกลายเป็นว่าต้องมานั่งรองรับแบบเสียงนู่นเสียงนี่อะไรแบบนี้เธอเองก็ไม่ค่อยไหวนะหลายๆคนก็มาคอมเมนต์เนาะแล้วก็บอกว่านึกกลับกัน เรานึกกลับกันดูว่าถ้าเราใช้ชีวิตของเราเองเนี่ย มันก็คงจะไม่ถูกใจเขาเช่นกันคนเราเนี่ยถูกเลี้ยงมาต่างกันใช่ไหมคะยุคสมัยอะไรมันก็ต่างกันจะมาให้ถูกใจกันทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะยากค่ะบางทีตัวเราเองเราไม่ถูกใจตัวเองเลยพานจะอึดอัดไปซะเปล่าๆนะคะเธอบอกว่าก็เลยเลือกที่จะอยู่คอนโดกับสามีสองคนเหมือนเดิมสบายใจกว่าเยอะค่ะอันนี้ก็เป็นคำพูดของบางคอมเมนต์นะคะที่ได้ออกมาเอ่อชี้แจงออกมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเจ้าของกระทู้นั่นเองค่ะบางคนนะคะผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใจเย็นๆนะอย่าอคติส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณคิดมากหรือเปล่าเพราะว่าเออคิดว่าเป็นแม่แฟนหรือเปล่าก็เลยแบบอึดอัดไม่อยากอยู่ไม่อยากให้เขาอยู่ด้วยอย่าว่าแต่แม่แฟนเลยค่ะแม่แท้ๆของตัวเองเนี่ยหลายๆคนก็มีปัญหาในเรื่องของการกินข้าวแล้วก็ไม่ยอมล้างจานแช่จานทันทีแบบ ละกินแล้วก็ไม่ล้างอะไรเงี้ยหรือว่าทิ้งไว้ก่อนรวมกันเยอะๆก่อนแล้วค่อยล้างทีเดียวซึ่งความคิดของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะนิสัยคนเราก็ต่างกันแต่ละคนนี่ก็ชอบคนละแบบค่ะอย่างเราเนี่ยโหฉันไม่ชอบเลยเห็นมันสกปรกอ่ะฉันกินปุ๊บฉันอยากจะล้างเลยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไหมมันก็ไม่สกปรกขนาดนั้นไหมอ่ะก็แช่ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยล้างมันก็แต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันนะนะไม่ใช่แม่สามีที่เปลี่ยนไปหรอกเขาบอกนะคะเปิดใจกว้างๆแล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณเองเนี่ยก็เปลี่ยนไปเช่นกันเลี้ยงลูกแล้วเครียดหรือเปล่าเออเครียดมากเกินไปหรือเปล่าหลายๆปัจจัยเนี่ย คุณลองปรับวิธีคิดดูไหมหาข้อดีของแม่สามีในการมองใหม่ได้ไหมคุยกันให้เข้าใจไหมหรือว่าเออเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยปรับความเข้าใจดีไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยย่อมจะกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ยิ่งอยู่นานเนี่ยความเกรงใจมันก็จะยิ่งหายลงไปนะ ความไม่พอใจมันก็จะเข้ามาแทนที่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้เจ้าของกระทู้ใจเย็นๆ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็มันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้หลายคนก็เรื่องปัญหาแม่ผัวกับลูกสะใภ้เนาะมันก็แตกต่างความเห็นแตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยจะเห็นว่าสังคมไทยนะคะมันก็ยังคงเป็นปัญหาเนาะในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลยค่ะ หลายๆครอบครัวเนี่ยบางครั้งจะต้องมีการแยกทางกันไป เป็นเพราะว่าเรื่องของแม่สามีด้วยนะคุณผู้ชม มันก็ต้องค่อยๆปรับจูนกันไปเนาะเรื่องราวนี้ก็ถือว่าเป็นการออกมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ให้เจ้าของกระทู้เขาได้ระบายนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม